สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกๆท่าน
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมารับชมวิดีทัศน์เกี่ยวกับการทำงานของครูป้อตลอดระยะเวลา สอง ปี
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ตอนเช้าครูป้อก็ย่างออกมาจากบ้านพักครับ แล้วก็ครูป้อก็สิขึ้นไปลงเวลาอยู่ห้องพักครูครับ แล้วครูป้อสิลงมาพานักเรียนทำความสะอาดรอบโรงเรียนเลยครับ ครูป้อก็สิพาเฮ็ดหน้าโรงเรียนแหน่ครับ แล้วก็สนามฟุตบอลครับ แล้วก็สนามตะกร้อแหน่ครับ แล้วก็สนามวอลเลย์นำครับ
ครูป้อก็สิพาพวกผมเก็บขยะใต้อาคาร แล้วก็พาเข้าแถว สวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา แล้วก็ตรวจเครื่องแต่งกายก่อนขึ้นห้องครับ
ครูป้อก็สิสอนงานนักเรียนค่ะ และบางทีครูป้อก็สิพานักเรียนออกสำรวจสิ่งต่างต่างอยู่รอบโรงเรียน และบางทีครูป้อก็สิพานักเรียนเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษค่ะ
บางวันครูป้อก็จะพานักเรียนทำกับข้าว และบางวันหลังทานข้าวเสร็จครูป้อก็จะพาทำสิ่งประดิษฐ์ เล่นเกมแปลกๆ และทดลองแปลกๆ ที่พวกผมยังไม่เคยทำครับ
ตอนเลิกเรียนครูป้อจะพาเล่นกีฬา เตะฟุตบอล ตีวอลเลย์บอล หรือเตะตะกร้อ บางวันครูป้อจะพาไปวิ่ง หรือวันไหนว่างๆครูป้อจะพาดีดกีตาร์ร้องเพลงครับ ผมก็สนุกมากที่ได้เรียนกับครูป้อครับ ครูป้อพาเล่นดนตรี บางครั้งก็มีเสียงหัวเราะ สนุกมากครับ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ครูป้อพาทำหลายอย่างค่ะ ได้ความรู้ได้ความสนุกสนานค่ะ และตอนเราแบบเราเหนื่อยครูป้อก็จะคอยให้กำลังใจเราค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้เรียนกับครูป้อ ครูป้อสร้างความสนุกสนานให้พวกเราทำการทดลองหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้ทดลองมาก่อนค่ะ ชอบเวลาที่ครูป้อพาทำกิจกรรมสนุก ๆ ค่ะ
ก็รู้สึกดีครับที่ได้เรียนกับครูป้อ ครูป้อเป็นครูที่ใจดีมากครับ แล้วก็พาทดลองหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยเรียนครับ พาทดลองทำไดโนเสาร์ พาทดลองหลาย ๆ อย่างครับ
ก็ดีใจที่ได้เรียนกับครูป้อและและครูป้อพาทำกิจกรรมหลากหลาย และครูป้อพาทำไข่นึ่งและพานักเรียนออกไปกินหมูกระทะค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้เสียงหัวเราะสนุก ได้เสียงหัวเราะมากมาย และได้ความรู้ด้วย
แล้วก็ได้ร้องเพลงได้เรียนวิทยาศาสตร์ เรียนคณิต ได้ประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่และระบายนั่นระบายนี่ครับ
ผมก็ไม่อยากให้ครูป้อย้าย เพราะครูป้อใจดี พาเล่นกีฬา สนุกครับ
ไม่อยากให้ครูป้อย้ายค่ะ
ไม่อยากให้ครูป้อย้ายเลยค่ะ
ก็ไม่อยากให้ย้ายครับ ให้มาสอนเล่นกีฬาพวกเราครับ
ก็ไม่อยากให้ครูป้อย้ายไปค่ะ
รู้สึกว่าไม่อยากให้ย้ายเลยครับ รู้สึกว่าไม่ถ้าย้ายไปก็ไม่มีเสียงหัวเราะอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ ก็ไม่อยากให้ครูป้อย้ายเพราะครูป้อเป็นคนนิสัยดี พวกผมอยากกินอะไรครูป้อก็พาไปกินครับ
รักครับ
รักค่ะ
รักที่สุดเลยครับ
รักค่ะ
รักครับ
รักครับ